สวัสดีค่ะนักเรียน ตังไปโรงเรียนวันนี้ไม่ต้องออมนะ เดี๋ยวกดตังมาให้ค่อยออม
กอดกัน กอดกัน
เอ้า นักเรียนนี่บ่ไปโรงเรียนบ่ นักเรียน
บ๊ายบาย
ฮะ บาย ไปบ่โรงเรียนนักเรียนนี่นะ
เอามือ เอาขาออก บ๊ายบาย
สามสาวไปแล้ว
ฮัลโหล
ป.2 กับ ป.4 พู้นนะ ป.2 กับ ป.4 ส่ำกันอยู่ ที่เอาเพิ่นตัวสูง ไปโรงเรียนแล้ว นางเอกน้อยเรา นักเรียน ทำไมไม่ไปโรงเรียนครับ หืม ไปกลับบ้านครับ กลับบ้านกัน นั่งลงครับ
เป็นสิไปบ่
ครับ ย่ายังไปเด้อ ปีหน้าค่อยไป
ปีหน้า
ครับ เฮ็ดหยังบัดนี้ ฮะ
พ่อฉีดน้ำอะ
พ่อฉีดน้ำบ่ พ่อบ่รู้เรื่องบ่ พ่อฉีดน้ำใส่เปียกกับที่ถูบ้านบ่ ฮะ คือสิได้ย้อนแท้ บ่ไปโรงเรียนก็ได้ย้อนจังซี่ได้แม่ 2 ปีเคิ่ง 2 ปีกว่าๆ แล้ว ปีหน้าเปิด
แม่
เรียนก็ได้ไปโรงเรียนแล้วบัดนี้ ขาใหญ่ ถูบ้านได้ย้อนแท้หวา ผู้ใดได้ย้อน บ่ใส่ บ่ใส่ โน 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 คือสิดุ คือสิมั่นแท้ โน โน บ่เฮ็ด บ่เฮ็ด โน โน ไม่ แม่มันเปียกแล้ว มา แม่ตากไว้บัดนี้นะ ตากไว้นี่มันแห้งเด้อ โอเคไหม
ที่ถูพื้นแล้ว
ที่ถูพื้นแล้วสะอาดแล้ว มื้อเช้านี้แม่ก็ถูรอบนึงแล้ว ครับ เอ้า ผู้ถูบ้านเมื่อกี้นี่ไปไสละ เงยหน้าขึ้นมาเบิ่งดู ถูบ้านเมื่อกี้นี่ไปไสแล้ว ไปส่งให้แอวกลับมาฮอดถูบ้านบ่ แม่นบ่
แม่น
แม่น บักหล้ากินหยัง
กินไข่
กินไข่ เอิ้นป้ากับลุงกินข้าวไหม เอิ้นพี่น้องกินข้าวไหม เอ้า เอิ้นแนวใดเกาะ ฮะ กินไข่ เงยขึ้นมาเบิ่งดูหน้านะ ป้า ทรงผมหยังเกาะ
ทรงผม
ฮะ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง บ่ กินข้าวเช้าของเฮา มีลวกผัก แล้วก็หมากลิ้นไหม้ หมากแตง ผักซื้อมาปลูก เอามากินใบมัน เอามากินยอดมัน ก้านมันเฮาก็ปลูกสะระแหน่ มีทอดปลา
ลงนะ
ทอดปลาแล้วก็มีไข่ อันนี้แกงปลาใส่อันนั้น มากินข้าวนำกันเช้านี้ น้อง TLไปโรงเรียนเรียบร้อยแล้ว
นะครับ อืม นี่ของเปิด
อีหยังวะนี่ ฮะ ปัดออก
เนี่ยแต่เพื่อน
ปัดออกขึ้นมานั่งอยู่วะนี่
อย่าห้ามาท่าทั้งเปื้อนหรอก
ขึ้นมานั่งวะนี่น่ะ
เอากิน เอาหัว
อาบน้ำแล้วบ่ เป็นยังคือได้อาบน้ำน่ะ ฮะ
ตึกแจ๊ะ
ผู้ใดตีเปีย ผู้ใดตีเอาทีนะ
ขอเดียวที่
บ่เอาทีเฮ็ดหยังพอคือตี พอนี่ตีแนวใด
ไม่เจ็บ
เอาหยังตี
เจ็บสี
เอาแซ่ตีตีจักเทื่อ หึ
ไม่ใช่เอาไม่ไม้จี
โอ้ไม่ใช่เอาไม้ตีบ่
อืม
<laughs> ไม่ใช่แซ่บ่ เอาไม้ตีบ่
ถ้ารู้เรื่องพ่อกับบัตีพ่อแพงโอเคปะโอเค อืม
เปิดไปเล่นขี้ตม เล่นขี้ตมที่พอตีแม่นบ่
แม่
ได้ไปอาบน้ำเลยบ่ พอนี่ตีจักเทื่อ
น้ำมันอุ่นเจาะ
โอ้น้ำอุ่นก่อนเปิดน้ำอุ่นในอาบ ผู้ใดดื้อนะ
ไปต้นนั้นนายชุนบอก
ครับพี่เที่ยวไปไหน พี่เที่ยวไปไหนครับ
มันจะปลูกไว้ มันจะต้นสูงด้วย
เออเอาไข่ไปปลูกไว้ให้ขึ้นสูงเลย
จักเมื่อยจักเล่า
จากเมยจากลาวจากไทย ผสมกันอยู่
เอาออกใคร อืมนั่งมันเนี่ย
ขึ้นมานั่งอยู่วะนี่จะดื้อวะนี่ มึงมีแต่เปลือกอย่าเล่นแม่เปลือกมันน่ะ
มันออกเลย
อีหยังก็
มันออก
บ่
มันออก
เอิ้นไหมเอิ้นพี่น้องกินข้าวไหม เอิ้นอะไร
ไทยเหรอ
ใครเหรอ ใครเหรอ
มัน เออเออ
อร่อยไหม อร่อยไหมครับ พอแล้วพอแล้ว
เนี่ยพอใจมั้งมั้ง นั่งลง
เราแค่เส้นปวดนี่
เอิ้นพี่น้องกินข้าวไหม ไปเอิ้นอะไรก่อน หืม พี่น้องเบิ่งนะเอิ้น
มาครับพี่น้องกินเขาเนี่ย
มันเปื้อนแท้ มันเปื้อนแท้แบบนี้เปื้อนแบบนี้สิเปื้อนนะ เอาสมมุติเรื่องอย่างไร ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา เดี๋ยวยิ้มดังเอาไป เอาลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกมากินข้าวเด้อ กูเลยเนาะสิไปนะแม่ปิ้นเนี่ย เอ้ยแอวบะ เอ้ยแอวไปเอาทีบะ เอลทีกับแม่ปิ้นสิไปใส่นอนี่
จะไปเรียน อยากที่
เฮ้ยเอา
เลย
สิไปใส่ก็ เพิ่นอยากเล่นของเล่นเพิ่นอยากเล่นของเล่นอยู่บิ๊กซี
เล่นข้างเล่น
เล่นเล่นอย่างก่อบอกป้ากับลุงกัน
เล่นรถ
เล่นรถบ่
ใช่เล่นรถบุญบุญ
บ่เล่นสนามเล็กเล่นเล่นรถบ่
วิ่ง
แม่นบ่
เล่นจูบูพม
เล่นตัวผู้พร้อมโอเคไปเดี๋ยวเราไปซื้อของใช้พอดีน้องปิ้นจะเอาไปซื้อหมูซื้อไก่มาไว้ตู้เย็นให้
เล่นจูบู เล่นจูบู ด้วย
เฮ็ดให้น้องที่เอากินไปโรงเรียนยามมื้อเช้าเราจะไม่ได้ไปตลาดมันหนาว ไปเดี๋ยวเราไปซื้อของใช้กันไปกับขาใหญ่ สองคนแล้วก็
มาชีเห็นเด็กที่ เด็กโต
โอเค
เยี่ยม
อะไร ออกไม่ได้ออกไม่ได้
ไปเล่นก่อนไปเล่นก่อน
เล่นก่อนครับออกไม่ได้ครับเล่นก่อน จากที่พาน้องเอลที เล่นของเล่นแล้วก็ย่างซื้อของ ได้อย่างแน่เนาะได้นม <laughs> ได้นมค่ะใหญ่ นม
นะครับเดิน
อะไร
ลงเพลงผม
ฮะ
ให้ลงเพลง
ขนมเต็มปากเยอะ กินซะก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งขึ้น กินให้หมดก่อนมันเหนียวรสเข้าใจไหมครับ
แม่
ครับไม่เอาไม่เอา
นะครับ
ได้ไข่ แล้วก็ได้ขนมแมวที ขนมแมวทีแล้วก็ได้
ทำ มาเอา
หมูได้ไก่
แกะหมู
ไปไว้ให้ได้น้องที่เอากินไปโรงเรียน
ลง แม่ทำบอกเอาแกะหมูลง
นี่แหละได้ของไซของซอยซ้ำนี่แหละ แล้วก็ได้ เสื้อทหารแนวที่กับเกิบ
นับ
<laughs> ครับ
ต่อ ไป
โอเค
เป็นอัน
ครับผม
มากินแบบอันนี้ลูก
ครับโอ้อย่าจับแบบมันเด้อ มันหนีบมือเด้อเห็นว่าอย่าจับแบบนี้เด้อ เห็นปะ อึ๊บนั่งตรงนี้ แม่จะขับรถโอเคไหมครับ อย่าปีนไปทางหลังเด้อเหยียบไข่แม่เด้อ โอเคไหมนะแม่ว่าแนวใด บ่ปีนไปทางหลังมันจะเหยียบไข่แม่แตก ไว้ให้ได้ที่เอาไปโรงเรียน ไปกลับบ้านกัน
เหยียบนี่เหรอ
มานั่งตรงนี้ครับ
เหยียบนี่เหรอ
บ่เหยียบหันมานั่งตรงนี้ เร็วๆ
ฟังตรงนี้
ครับนั่งตรงนี้ไม่ดื้อ ถ้าดื้อนะหนูไม่ได้มากับแม่อีก เข้าใจไหมครับ โอเคมานั่งตรงนี้ ครับเก่งมากเล ย นั่งตรงนี้ โอเค เยี่ยมโอ้หมดแล้ว ขี้โพปองลองลอง ขี้โพไผ่ปองลองลอง
ดังดังดัง
ว่าโอเคนั่งดีๆนะ ได้อะไรบ้างครับ
ได้ขนมปังครับ
ได้ขนมบ้างครับ ผู้ใดเป็นเมยหน่อยอะ ฮะ ผู้ใดเป็นเมยหน่อย
ไม่ใช่เล่นไทยเล่นโลบอมชีเดนจองเดนปอม
บ่เล่นสไลเดอร์พ่อม
ชีเดนตะบูบะ
บ่
ไทยเดนเดนตะบู ชีจับรถ
โอเค ได้ของใช้ของซอยแล้ว ได้หมูได้ไก่ไปไว้ให้น้องที่แอลกิน ยามมื้อเช้าเพราะว่าตอนเช้ามันหนาวแฮงน้องปิ้นก็สิบ่ได้ออกมาตลาด เปิดตู้เย็นแล้วก็หาเฮ็ดเอากินให้ลูกเลยตอนเช้า ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันแล้วก็
เน็ตโต
กลับบ้านไปหาพ่อนี้กัน โอเคไหมครับ
ไป แม่
แบตเบิดเรียบร้อย ขี่รถ มาแต่ขึ้นรถ เดี๋ยวที่แยกนอนว่าสันเอ็นเบาะลง หลับท่านี้เลยบัดนี้ อ่ะเดี๋ยวเอาขาใหญ่ลงไปนอนกันบัดนี้ แบตเบิดเรียบร้อยขาใหญ่ <laughs> นอนหลับ
นั่งถ่ายไหมนั่งถ่ายไหม
ฝึกวีซ่าอิหยังกันเนาะบัดนี้
นั่งถ่ายนั่งถ่ายเดี๋ยว
ฮะ
นั่งลง
พูดยับเข้าไปพูด
มาพี่มาพี่เร็ว นั่งลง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 เดี๋ยว
ขี้ดื้อคักตัวสีดำนี่
นั่งลง นั่งลง เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งนั่ง นั่ง นั่งเดี๋ยวนั่งลง นั่งลงไหม นั่งลง
มันขี้ดื้อตัวนั้นมันบ่ฟัง
นั่งลงนั่งลงเดี๋ยว
ตัวสีดำนะ
เดี๋ยวนั่งลง นั่งลงตรงนี้
<laughs>
นั่งลงตรงนี้ นั่ง เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งลงท่าท่าท่า ท่าเดี๋ยว ท่าท่า ท่าเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุด
ต้องฝึกมัน
นั่งลงนั่งลง มา มา นั่งสักกันนั่ง นั่ง ท่า
นั่งแล้ววันนี้
ท่านั่งลงนั่งลงท่าเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว นั่ง นั่ง เดี๋ยว โอเค
มือ
ฝึกมือละน้อย
ฝึกมือละน้อยให้มันหูความให้มันเจอ ກິນເຂົ້າຄຸກປາກະປ໋ອງ ມື້ເຊົ້ານີ້ກິນອາຫານເມັດ ຕອນເຊົ້າກິນອາຫານເມັດ ຕອນທ່ຽງກິນເຂົ້າຄຸກປາກະປ໋ອງ.
ເພັດດີກຣີພຸ້ນແລ້ວ ກິນນະ.
<laughs> ເອົາຫົວອາຫານມາປະສົມໃຫ້ມັນໜ້ອຍນີ້. ໝານ້ອຍຂາໃຫຍ່ ຖາມ LT ແມ່ນ ມື້ລາຫຼິ້ນກັບໃຜ? ເອີຍ ເອົາໄປໂຮງຮຽນນະ ມື້ລາບໍ່ມີໝູ່ ຫຼິ້ນກັບໝານ້ອຍເພິ່ນວ່າ LT <laughs> ນອນຫຼັບແລ້ວ ເມື່ອຍຫຼິ້ນຂອງຫຼິ້ນ.
ເຮີ້ຍ ຂອງເຈົ້າຂອງຢູ່ພີ້
<laughs>
ພີ້.
ເຮັດຫຍັງເນາະວັນນີ້? ຫື LT ເຮັດຫຍັງ? ພຸ້ນນະ ຢືນເອົາມືຄັນຫຼັງພ້ອມ ຊ່ວຍພໍ່ບໍ?
ຊ່ວຍພໍ່.
LT ບໍ່ເຈັບຕີນບໍ? ເຈັບຕີນຢູ່ <laughs> ເຈັບຕີນຢູ່ ແລ້ວຄືບໍ່ໃສ່ເກີບຊະນີ້ ໃສ່ແນ່ເກີບນະ ໂອເຄໄໝຄັບ?
ໂອເຄ.
ໂອ້ຍ ໝານ້ອຍ ຄອບເປີ ຄອບເປີ LT ເຮັດຫຍັງ?
ຊ່ວຍພໍ່.
LT ເຮັດຫຍັງຊ່ອຍພໍ່? ຕົ້ນເລມອນເດ້ ຕົ້ນເລມອນເຫ່ຍບາດນີ້. ບໍ່ ຍັງບໍ່ເຫ່ຍບໍ່? ພໍ່ຂຸດໄປໄວ້ຫັ້ນບໍ່?
ສ່ຽວແສມາຕີ ຕົ້ນບັກມອນເພິ່ນເຫ່ຍ.
ຕີບ່ອນນີ້ບໍ່? ຫື ຕົ້ນເລມອນຢູ່ຫັ້ນບໍ່?
ຫົດນ້ຳໃສ່ຍຸບເລີຍດິ ມີຝົນຕົກໃສ່ກໍຍຸບນີ້.
ເກັບຕົ້ນເລມອນ ບັນຍາກາດຍາມແລງ ພາກັນເຮັດວຽກ ເພິ່ນຂຸດອັນຕົ້ນເລມອນເອົາໄປໄວ້ ເພາະວ່າ LT ເພິ່ນອັນຍາມໃດເພິ່ນກໍມາເກັບຕົ້ນໝາກມອນ ຕົ້ນໝາກມອນຢູ່ ເຂົາຊິຕັດຖິ້ມ ພໍ່ເພິ່ນກໍເລີຍວ່າ ເຫັນລູກຊາຍມັກແລ່ນມາເກັບມາກິນ ກໍເລີຍຂຸດອອກມາປູກຢູ່ບ່ອນນີ້. ນີ້ ປູກໄວ້ໃຫ້ຂາໃຫຍ່ ຍາມເປັນໝາກຂາໃຫຍ່ກໍໄດ້ຍ່າງມາເກັບກິນ. ມາເລີຍ ມາເລີຍ ແຕນຕອດເດ້ ມາເລັວ ມາເລັວ ມານີ້ແລ້ວ ຈະໄດ້ເອົາເລີກໂຮງຮຽນແລ້ວເດ້ນີ້. ບັນຍາກາດຍາມມື້ແລງກໍຢູ່ປະມານນີ້ ຍາມມື້ໃດເຮົາກໍເຮັດວຽກຢູ່ຈັ່ງຊີ້ລະ ພາກັນຢູ່ຈັ່ງຊີ້ ຢູ່ເຮືອນກໍເຮັດວຽກ ມັນກໍເຮັດນຳເຮືອນນຳຊານ ແລ້ວກໍປູກຜັກ ເຮັດແນວຢາກແນວກິນ ຈະໄດ້ນອນທີ່ເຮົາກໍເລິກລະ ດຽວໄປຕຽມແນວກິນໄວ້. ຈັ່ງໄວ້ພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແມ່ປິນ ນ້ອງTL ແລະ ນ້ອງ LT ແດ່ເດີ. LT สวัสดีครับผม บ๊ายบาย ໄປລະ ບາຍບາຍ. ໂອ້ ຢູ່ລໍແລ້ວ ໄວ້ພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ ສະບາຍດີ.